มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จ๊ะโอ๋งามพริ้ง ถอนฟ้องจูนเพ็ญชุลีทุกคดีหลังหย่าหนุ่มกะลา ทนายเดชาพาจ๊ะโอ๋งามพริ้งเจรจาคู่กรณี คดีฟ้องกลับจูนเพ็ญชุลีอดีตภรรยาของหนุ่มกะลานะคะ ตกลงกันด้วยดีโดยจะถอนฟ้องในคดีนี้แล้วก็ทุกคดีที่มีระหว่างกัน รวมทั้งที่ฟ้องชาวเน็ตที่ออกมาเม้นทำให้เสียหายด้วยค่ะ จากกรณีที่จ๊ะโอ๋งามพริ้งหรือว่าบุญรัตน์ศรีโชติวรรักษ์สาววัย สามสิบสอง ปี ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์สครับผิวยี่ห้อดัง ได้ฟ้องกลับจูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว อดีตภรรยาของหนุ่มกะลาในข้อหาเบิกความเท็จ และนำสืบในคดีแพ่ง ล่าสุดนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลจังหวัดลพบุรี นายอนุสรณ์ อสุรพงษ์หรือว่าทนายพัฒน์ ทนายความของจูน พร้อมด้วยทีมงานเดินทางมายังศาลจังหวัดลพบุรี โดยคู่กรณีฟ้องกลับนะคะ ซึ่งฝั่งตนก็ยืนยันเน้นการเจรจาเป็นที่ตั้ง แต่หากไม่ได้จริงๆก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายเช่นเดียวกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความของหนุ่มกะลาได้เดินทางมายังศาลจังหวัดลพบุรีเช่นเดียวกัน พร้อมด้วยจ๊ะโอ๋งามพริ้ง ซี อี โอ สาว คู่กรณีของจูนเพ็ญชุลี ในคดีเบิกความเท็จและนำสืบเท็จในคดีแพ่ง ซึ่งหลังจากศาลได้มีการไต่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทนายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายออกมานอกศาล พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าทุกอย่างจบแล้ว สำหรับคดีนี้และก็ทุกคดีได้ถอนฟ้อง ไม่ว่าจะเป็นคดีเดิม คดียักยอก และก็เรื่องคดีของครอบครัวก็จบแต่ยังมีที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวจังหวัดลพบุรีอีกคดีที่อยู่ในชั้นอุทธรณ์ ส่วนชาวเน็ตออกมาโจมตีทนายเดชาทราบว่าบางรายก็ป่วยบางรายก็จิตเวชบางรายก็เด็กและเยาวชนบางรายรู้เท่าไม่ถึงการก็ถอนฟ้องหมดแล้วแต่ขอเตือนอย่าได้มุทะลุหาเรื่องด่าเขาไปทั่วแบบนี้อีกมีเรื่องให้ด่ามากมายเยอะแยะก็ไปจากตรงนี้บ้างไม่ใช่พอมีเรื่องก็มาไหว้สวยรวยกระเช้าเล่าด้วยน้ำตาไม่ควรไปเผือกกินกับเรื่องคนอื่นเขามากนักเบาๆกันบ้างด้านนายอนุสรณ์หรือว่าทนายพัฒน์ทนายความของจูนกล่าวว่าวันนี้เป็นใหม่ในทิศทางที่ดีคู่กรณีถอนฟ้องจูนซึ่งยังเหลือคดีสี่ล้านและศาลจังหวัดสมุทรปราการก็ยังคงดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปแต่เชื่อว่าจะยุติได้สักวันในส่วนของการไต่สวนของศาลลพบุรีสรุปเป็นการเจรจาตกลงถอนฟ้องแทบทุกคดีซึ่งพวกเราเคารพในการตัดสินของศาลก่อนที่ทนายทั้งสองคนนะคะจะยกมือไหว้ขอโทษซึ่งกันและกันก่อนขอตัวออกจากศาลไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าจูนเพ็ญชุลีหนูแก้วได้จดทะเบียนหย่ากับหนุ่มกะลานักร้องดังณที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังเคลียร์เรื่องของคดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ